นี่โบกโบกนี่พร้อมส่งรอยยิ้ม โบกเฉยๆก็ไม่ได้ต้องยิ้มด้วยนะ <laughs> อ่านี่นี่นี่ทำท่าโบกนี่เขาจะโบกกันแบบนี้ ครับจะซื้อของฝากฮะเราอยู่กำแพงเพชร ร้านอื่นไม่โบกมือหย่อยๆร้านนี้โบกมือหย่อยๆ เราก็เลยเข้ามา เดี๋ยวใจเย็นๆนะรถกำลังจะเข้ามาอีกคันหนึ่งคุณระวังรถข้างหลังอย่าเพิ่งเปิดประตู เราเลยต้องแวะร้านนี้ฮะร้านนี้มีแม่ค้ากี่คนออกมาช่วยกันโบกมือเรียกรถ โบกมือพร้อมกันสี่ห้าคน นี่ยังอยู่กำแพงเพชรใช่ไหมฮะกำแพงเพชรตรงนี้เขาเรียกว่า
หมอกล้วย
ฮะ
หมอกล้วยไข่ค่ะ
อ๋อ
ของฝากของ
ของฝากมอกล้วยไข่
ของของกำแพงเพชรขึ้นชื่อ
เอออ๋อฝั่งนู้นเออเคยเคยซื้อแต่ฝั่งนู้นพอมาฝั่งมันก็ตรง
ฝั่งนู้น เพราะว่ามันล่นร้านเข้ามาหลังสายไฟอ่ะร้านมันก็จะน้อย
อืม อ๋อเขาล่นเข้ามาเนาะ
จาก
เพื่อให้มันกว้างขึ้น
ล่นไปอยู่หลังเสาไฟใหญ่อ่ะ
ไม่ให้ไม่ให้รถติด
เพราะว่ารถจะได้มีที่จอดอ่ะ
นี่โบกโบกนี่พร้อมส่งรอยยิ้ม โบกเฉยๆก็ไม่ได้ต้องยิ้มด้วยนะ <laughs> เขาก็มีอ๋อมีหน่อกล้วยหอมหน่อกล้วยไข่ แล้วก็ เผือกทอดมันทอด กล้วยฉาบ กล้วยฉาบจ้ะ คุณซื้อ นั่นแหละซื้อ อะไรกรอบๆอ่ะ
โอวัลตินอ่ะ
กล้วย
ถ้าหวีอย่างเงี้ยหวีละร้อย
เพราะว่าหวีมันใหญ่พี่ก็ต้นเครือมันก็สี่ร้อยกว่าแล้วอะจ้ะ
เนี่ย
อืม
แต่ถ้ายกเครือ
หลากหลายเลย
ห้าสิบแต่นี่สิบ ไม่เลยจ้ามันไม่งามมัน
พอตัดอย่างนั้นนะคุณต้องคิดไปตามราคา
มี หลายร้านร้านต่างๆ
ต้นทุนมันสูง
อันนี้ร้านอุดมโชคสาขาสอง มาดูของในร้านครับ อ้าวยังไม่จ่ายตังค์แล้วเอาของขึ้นรถแล้ว
ว่าฝนตก
เอามาเร็วเร็วเร็ว คือเอาเข้าตรงนี้เพราะว่าข้างหลังไม่มีที่จะไว้แล้ว ซื้อมาตลอดทางจนไม่มีที่จะไว้แล้วด้านหลัง ถ้าแวะอีกที่หนึ่งนะครูตั๊กต้องไปขึ้นรถทัวร์กลับ เดี๋ยวมาดูมาดู ในร้านเขาฮะ กล้วยวางไว้อย่างนี้เลยมาดูผลิตภัณฑ์ในร้านอย่างอื่นบ้าง มะขาม นี่เขาเรียกว่าให้ปลาเหรอฮะ ปลาปลาหวาน
ใช่ค่ะ
ให้ตังเขายัง อ่าเนี่ยครูตั๊กจะไปซื้อ กรอบๆ อันนี้เขาเรียกกระยาศาสตร์ กระยาศาสตร์ น้ำผึ้ง กล้วยไข่อันนี้กล้วยตาก
อันนี้กล้วยกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าอบน้ำผึ้ง
ไม่ไม่ธรรมชาติแต่อบธรรมชาติ
อ๋อจบอบธรรมชาติ แล้วก็กล้วยไข่
อืม
มีผลิตภัณฑ์กล้วย กล้วยไข่
อันนี้กล้วยไข่
ครับ
กล้วยเล็กเมืองนานกล้วยน้ำว้า
อืมเอาแล้วแดงๆนี่อะไรฮะเนี่ย เชอร์รี่
เชอรี่ใช่
เชอร์รี่เชอร์รี่เชื่อม นี่บรรดาถั่วฮะ ไอ้ไอ้อย่างนี้มันอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ฮะ บะหลอ เออ ถั่วบะหลอเหรอ น้ำตาลฮะ น้ำพริกหนุ่ม อ่ะคุณตั๊กซื้ออะไรอีก พอยัง
เท่าไหร่อ่ะอันนี้สามร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อยเจ็ดสิบบาท
ฮะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบบาท
จ่ายตังค์แล้วสิ พอยัง
พอแล้ว
พอแล้วโอ้ย พอยัง
พอแล้ว ร้อยสามสิบ
ด้านหลังนี่ก็เป็น สารพัดละอันเนี้ย ข้าวซอยตัด อินทผลัม นี่ทุเรียนหมอนทองทอดฮะ นี่ เข้าแถวครับร้านอะไรนะ
เก้าเก้าอุดมโชค
เก้าเก้ารวมโชครวมสาวโบกรถยิ้มแย้มแจ่มใส
ค่ะ
ใครผ่านไปผ่านมา กำแพงเพชรเนาะ อันนี้อยู่ขาขากลับกรุงเทพ จะเห็นสามคนมีคนสี่คนนะข้างหลังนั่นน่ะ
ค่ะ
ยืนโบก <laughs> น้องน้องคนนั้นเดินหนีไปแล้ว มาเข้าแถวมาเข้าแถว <laughs> มาเข้าแถวทำท่าโบกใหม่แล้ว <laughs> อ่านี่นี่นี่ทำท่าโบกนี่เขาจะโบกกันแบบนี้ครับขอบคุณครับผลิตภัณฑ์คุณภาพข้าวของแม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใสครับ
ค่ะ ดีนะคะ
โบกกันอีกแล้วโบกอีกแล้ว เก้าเก้า อุดมโชคสาขาสองสาขาหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะดิ อ๋อสาขาหนึ่งอยู่นู้น อ๋อมีกี่สาขาแล้วคะเนี่ย
นี่สาขาสอง
มีสอง
นี่สองสาขา
โอเค เรียกว่าดักกันไว้ให้หมด ไปครับไปขึ้นรถหมดไปเท่าไหร่คุณทั้งหมดหมดไปเท่าไหร่
สี่ร้อยเจ็ดสิบ
สี่ร้อยเจ็ดสิบบาทของฝาก ขับรถผ่านชัยนาทมากำลังมุ่งหน้าสุพรรณฮะ พอเจอป้ายนี้ครูตั๊กชี้เลย
อืม
จะกิน
เอ็น
เจ๊ต๊อกแต๊ก บ้านนายคาเฟ่ถึงแล้วตำแซบตำนัว
นัว
อ่ะไปไปดูจะได้เจอเจ๊ต๊อกแต๊กเปล่าเจอเจอแต่
ยอดยอดบุญ
ป้าย
เจ้า
บอกมาระหว่างทางครูตั๊กบอกแวะแวะแวะไปโดไปไปหาที่นั่ง
ยอดบุญ
<laughs> ยังไม่ได้หวัดดีสวัสดี เอฟ ซี อย่างเป็นทางการครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อแม่ลูกเที่ยวกินตามสบาย
พ่อไม่ได้กินตามสบาย
ครูตั๊กวิ่งไปเข้าห้องน้ำมาเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันครับมาดูบรรยากาศมีเสียงเพลงหน่อยๆนะ
ไม่ต้อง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 ครับ ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดินหาหลบเสียงเพลงก่อนครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับมาทางนี้
ตายลม
อืม เสื้อไม่ใช่เสื้อคู่เสื้อขี้เสื้อสามตัวพ่อแม่ลูกเลย
พ่อแม่ลูก
ที่เราเดินมาไกลๆแกล้งพนักงานนะ เราให้ห่างเสียงเพลงเอาอันไหนเอานี้หรือนู้น
เอาอะไร
นู้นเลยเนาะ อ่าห่างไกลผู้คนดีครับ
เอาเอาอะไร
<laughs> ห่างไกลเสียงเพลงด้วย อ๋อน้องบอกเปิดแปดเดือนแล้ว
โอ้
ที่เราเครื่องดื่มเป็นน้ำเปล่าใช่ไหม
พี่โดอันนี้เอา
มีเอาโซดาเย็นๆให้ขวดหนึ่ง
น้อง น้อง น้องเขา
ใจเย็น
โซดา
เอาเก้าอี้ลงให้หน่อย
โซดาเย็นๆหนึ่งขวดนะ
จ้ะแล้วมีเครื่องดื่มอะไรบ้างอ่ะ
ฟัง มา
มีแค่น้ำเปล่ากับแบบซี่ค่ะวันนี้ไม่ขายเหล้าเบียร์
พี่โจสวัสดีครับอืม
อ่า
แล้วก็จะมีพวกผลไม้ปั่นชากาแฟ
อืมอืมครับ
พี่กินโซดาอย่างเดียวก็เมาแล้ว ไม่ต้องเหล้า
อันนี้ร้านส้มตำที่ต๊อกแต๊กเหรอคะ
ถ้าเป็นแฟรนไชส์
อ๋อเป็นแฟรนไชส์แต่หมายถึงว่ารสชาติเดียวกันกับ
เอ๊ะ
แล้วเราซื้อน้ำ
เจ๊ต๊อกแต๊ก
ใช่ค่ะเราซื้อน้ำปลาร้าเข้ามา
อ๋อซื้อน้ำปลาร้าเจ๊ต๊อกแต๊กมา เพราะฉะนั้นก็เป็นตำแรดแซบนัว ครูตั๊กครูตั๊กเห็นป้ายรีบชี้เลย
อืมอืมอืม
ร้านนี้ร้านนี้ เออแต่ลมเย็นสบายดีอ่ะหนีเสียงเพลงมาได้บรรยากาศ น้ำสีเขียวมรกตเลย
อื
เจโด
ม
ช่วงเวลาครูตั๊กจะถ่ายรูป ระวัง โดนระวังรองเท้าจะหล่นลงน้ำไปนะ บรรยากาศเขาดีเนาะ สบายสบาย ขับรถมาทางไกลก็แวะพักเหนื่อย
ใช่ไหมน้อง
โอเค
มันมีมะละกอด้วยเห็นไหมนะคะเขาปลูกมะละกอเต็มเลย
ไหนมะละกอ
โน่นอ่ะเต็มน้องมะละกอเต็ม
อ๋อ มะละกอเขาก็ปลูกเอาไว้ ตำส้มตำเขานั่นแหละ
ง่ายแต่ว่า
หันมาดูด้านนี้บ้างฮะเนี่ยถนน
นน
เส้น จะไปสุพรรณบุรีเนี่ยไปสุพรรณถ้าย้อนก็ ชัยนาท
ใส่หน้า
เส้นชัยนาทสุพรรณบุรี
ใส่หน้าสุภาพ
อ่าถ้ามาก็ อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งเข้ากรุงเทพอะฮะ เห็นเขามีป้ายปักตลอดทาง แต่ก่อนหน้านี้เราไม่เห็นป้ายไงนะคุณว่าเขาบอกเปิด
เปิดแปดเดือน
เปิดแปดเดือนแต่ว่าเพิ่งเพิ่งจะแบบเป็นแฟนแฟรนไชส์อะเนาะ เพิ่งจะเปิดเราถึงเพิ่งเห็นป้าย แล้วกับข้าวของเรา อันนี้คือ
อันนั้นตำป่า อันนี้ไส้อ่อนอันนี้ข้าวเหนียว
ตำป่า
อันนี้เป็น
ตำป่า
ข้าวเหนียวเป็นกระเป๋า
สามชั้นทอด
ข้าวเหนียวเป็นกระเป๋าน่ารักดี
ข้าวเหนียวเป็นกระเป๋า
ต้มแซ่บ
อ่ามาอันนี้อะไรครูตั๊กไส้
ไส้อ่อนทอด
ไส้อ่อนทอด
อืม
มาเป็นไม้ๆเนาะ อ่ะของครูตั๊กเอาไป
อืม
ตำป่า นี่ของพี่โดโด้สามชั้น
อืม
สามชั้นน้ำปลา
อ่ะ น้อย
อันนี้อะไรครูตั๊ก คนให้ดูหน่อยดิ
เอ่อต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บกระดูก
นมแซ่บดุ
อ่อน
อ่าโอเค
อ๋อ
อ๋อของผมยังไม่มา ของผมคือไข่ตุ๋น อยากจะกินไข่ตุ๋น
อืม อืม
อ่าเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ
ใช่
เออ
นั่นของผมมาแล้วไข่ตุ๋นเดี๋ยวมาวางนี้เลย
ได้
ให้ห่างๆโดโด้เดี๋ยว
นั่น
มันจะร้อน ไข่ตุ๋นนะวะฮะอ่า
ใช่ นานหน่อย หลายปีแล้ว
<laughs> อ๋อเขาต้องมีจุดไฟด้วยเหรอฮะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
โอเค
นะ
อ๋อไข่ตุ๋นหม้อไฟ
ใช่
ไหน
แล้วมันจะยังไงมันจะฟูขึ้นอีกไหมฮะ
ก็ร้อนนะคะ
บอ
อ๋อมันจะร้อนทำให้มันร้อน
ไป
นานหน่อยไข่ตุ๋น
อืม
ลูกค้าสั่งหลาย
อ่า
อืม
อ่าเขายอดนิยมเหรอฮะอ่า
ไม่
นี่ผมรอรอรอให้มัน
ไม่กิน
ฟูไหมมันจะฟูขึ้นอีกไหม
ใหม่
ก็ก็จะร้อนขึ้นมาค่ะ
ขึ้นมาอ่า นี่ฮะไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นหม้อไฟ นึกว่าพอเขาจุดแล้วมันจะฟูขึ้นอีกเพราะว่า เคยไปกินที่ไหนนะคุณมันพองขึ้น ใหญ่เลยเนาะแต่นี่
ที่สมุทรสาคร
เออแต่นี่เขาบอกว่า
สาคร
เขายอดนิยม อ่าทานเลยพี่โด
อืม อร่อย
วันนี้ไม่สั่งข้าวผัดสั่งข้าวเหนียวไม่รู้พี่โดจะทานหรือเปล่า
น้ำจิ้ม
เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ
ครบหรือยัง ครบแล้วเนาะ ครบละ ทานด้วยกันเลย อ่ามองกล้องหน่อย โอเคนี่ฮะไข่ตุ๋น
โอ้
อืม ขอบคุณครับ
น้ำจิ้ม
เริ่ม
ครบอะไรว่าอันนี้ใช่ของเราไหมใช่ของเราไหมใช่นั่น
อืม
ครูตั๊กบอกว่าครบแล้วนี่มีอันนี้อีก
ไก่ทอดปาก
อันนี้ปีกไก่ทอดอ่าของพี่โดโดอีกอย่าง โอเค ไม่ work ข้าวเหนียวไม่ work พี่โดโดข้าวเหนียวไม่ work
อืม
ปีกไก่ทอด อืม
อืม
อ่า
ใช่ไหมใช่ไหม
สบตากล้องหน่อย สบตากล้องหน่อย พี่โดครับ สบตากล้องหน่อย อ่าโอเค
อืม
ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นมันจะร้อน มันจะร้อนขึ้น อากาศเย็นสบายนะไม่ต้องเปิดพัดลม ไข่ตุ๋นมัน ร้อนขึ้น น่าจะกินอร่อยขึ้น กินมือเลยคุณตั๊กดีแล้ว ไหนชิมซิตำต๊อกแต๊ก
จำปาก
บน
อืม นี่เขามากับ ซีฟู้ดเนาะ ข้าวเหนียวห่อหนึ่งกินสามคน แบ่งมาหน่อยอะไรคุณ คือโยคงได้แค่นั้นแหละข้าวเหนียว
จะเป็นอะไร
ขอไส้
ไข่ลูก
ไปเปิดแป้ง
ไข่
วันนี้จะกินมือกันนะ
ไข่แซ่บ
หนีมานั่งตรงนี้เพราะว่าที่ร้านเขากว้างขวางเนาะ ห้องแอร์ก็มี ห้องแอร์ตรงด้านหน้าเนี่ยเป็นมีกาแฟ แต่ว่าห้องแอร์กลางน้ำ
นะ
มันเป็นห้องแอร์กลางน้ำ
ไปเปิดแป้ง
อันนี้แจ่วใช่ไหม
ไม่เผ็ดลูกตก
ใช่จิ้มแจ่ว แต่ว่า สามชั้นเป็นจิ้ม ซีฟู้ด
อืม
อืมจิ้มไก่
ไป อ่ะ อืม นะหานะหาน้ำปลา
อืม
อืม
หมูยอพี่โล
อืมเออเนี่ยหมูยอ
หมูยอ
กินหมูยอเลย
แล้วหมูยอ
อืม เขาบอกว่าใช้สูตรของตำต๊อกแต๊ก เดี๋ยวลองมาชิมดูฮะ
อืม
ใช้สูตรของตำต๊อกแต๊ก ซื้อสูตรเข้ามา อืมซื้อแฟรนไชส์เป็นแฟรนไชส์
อืมงั้น
ทีแรกนึกว่าจะเจอตัวจริงแล้วครูตั๊ก
อืม
ว่าจะมาถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่ไหม
แล้วกินแล้ว
เออแล้ว ลง
อืม
หมูยอลูก
ไหม
อืมสูตรเขานัวดีนะ
อืม อืมเขาต้องไปตามได้ อืม
ปล่อยให้ไข่ตุ๋น
อื
ไฟให้เขาร้อน
ม อืม
อ๋อไข่ตุ๋นก็
ร้อน
หนานุ่มดีฮะดูท่าทางตักขึ้นมา อืม เด้งเลยผมสั่งเป็นหมูไม่ได้สั่งเป็นทะเล น่าจะร้อนแหละจะเป่าก่อน
มี อืมอืม
อืม อืมอร่อย กินแทนแกงจืด
ลมพัดแรง
อารมณ์ อยู่กลางทุ่งไง แล้วเขาก็เอาน้ำ ลดหลังคาให้ด้วยนะฮะ แต่วันนี้ก็ไม่ค่อยร้อนหรอกเพราะมันครึ้มฝน
อยู่ทุ่งทุ่งนา
ครับ
ใช่ชิมต้มแซ่บ อืม อืม ต้มแซ่บเปรี้ยวจี๊ด สะใจ
อืม เอาละครับ
ส้มตำแบบกินเลยมันอร่อย
อืม
ส้มตำแบบกินมันก็อร่อย
ใช่ ส้มตำต้องกินอย่างนี้
ของมันอีกหนึ่งก็จะอร่อย
ตัวไข่ตุ๋นไหม
ตุนไปตุนไหม
เดี๋ยวพ่อจับให้ร้อน
อืม
ตัวจับเร็ว
ฮะ ฮะ
ร้อนนะร้อนนะเป่าก่อนนะ โด
ร้อนนะ
โดคุณคุณไม่ได้ไม่ได้ร้อน
ฮะ
ร้อน
เดี๋ยวพองเลย
ร้อน
เป่าก่อนร้อนมากร้อนมาก
ร้อนครับร้อนครับ
ร้อนร้อนเดี๋ยวพ่อเป่าก่อน
เอาไปเป็นพอ
ร้อนควัน ควันขึ้นเลย มันร้อนเป่าก่อน
สวยงามสุด
แต่น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยนะ
เอาอีกมาละ
อืม
กดออดเรียก
ทำนะ
ล่าหมูอีกมา กดออดเรียกล่าสั่งนี่จานหนึ่ง
บน
แค่
สั่งคนตักเปิด บน
ไง ลูก อากินได้เลยลูกกินได้เลย
เรื่อง
กินได้เลยครับ เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดกับไข่ข้าวเหนียว
ถ้ากินยัง ชิมไหมอ่ะ
อ่ะ
เอาวางให้หายร้อนแหละ
อืม
อืม
อืม นั่น
นี่เขาเรียกอะไรนะสามชั้นทอดใช่ไหมอืมสั่งเพิ่ม
อาหารเลย
สอง
ค่ะสำหรับคลิป การท่องเที่ยวของครอบครัวโดโด้พาเที่ยวนะคะ จากกรุงเทพสู่ ลำพูน และก็ต่อด้วยเชียงใหม่นะคะครูตั๊กก็ได้ มีความสุขในเทศกาลวันเข้าพรรษา แล้วก็มี กิจกรรมได้ทำมากมาย แล้วก็ไปดูแล ไปพักที่บ้านของพี่สาวพี่หน่อยที่สวิตนะคะ เป็นบ้านที่ <coughs> สวยบรรยากาศดี แล้วก็สะอาดสะอ้านที่ครูตั๊กไปนะคะครูตั๊กก็ได้ไปพักผ่อนอยู่ประมาณสี่วันนะคะ คือมีความสุขเพราะว่าบรรยากาศนี้สุดยอดมาก ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจ ที่จะซื้อหรือ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็สามารถ ดูในคลิปของโดโด้พาเที่ยว แล้วก็มีคลิปที่อาจารย์ถ่ายทำนะคะ ค่อนข้างละเอียดยิบเลย ถ้า เอฟ ซี ท่านใดหรือเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถสอบถามมีเบอร์โทรอยู่ข้างล่างนี้ จึงทำให้ เพื่อนๆนะคะได้เข้าไปดูนะคะ แล้วก็จะดูว่าบ้านเนี่ยมีลักษณะอย่างไร แล้วก็สะอาดสะอ้านบรรยากาศดีไหมอะไรเนี่ย ครูตั๊กรับรองได้เลยว่าครูตั๊กไปพักอยู่ประมาณสี่วันนะคะ บรรยากาศแบบสุดยอดมาก สวนยุงนะคะ ไม่มีเลยนะคะ ยุงนะคะ เพราะว่าพี่หน่อยเนี่ยเขาจะเปิดบ้านไว้ตลอดนะคะ แล้วก็ขนาดประมาณเราก่อนที่เราจะนอนแต่ละวันนะคะ ประมาณ สามสี่ทุ่มเนี่ยไม่มียุงเลยนะคะ ยุงแทบหาไม่ได้เลย เพราะว่ามันเป็นแบบเป็นบ้านสวน แต่ว่าเป็นบ้านที่สะอาดสะอ้าน ทำให้เรานี่นะคะ ประทับใจในการไปพักผ่อนในเทศกาลวันเข้าพรรษา แล้วก็ได้ไปทำบุญ แล้วก็ได้ไปเที่ยวเชียงใหม่ที่พี่หน่อยพาทัวร์นะคะ จากลำพูนไปเชียงใหม่นะคะ ก็นั่งรถประมาณ ยี่สิบ นาที ได้ไปทานอาหารนานาจังเกิลนะคะ ที่พี่โดโดชอบ เพราะว่าเราทดลองจากบ้านพี่หน่อยไปถึงเชียงใหม่นะใช้เวลาในการเดินทางไม่ไกลนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปอยู่ที่เชียงใหม่ เราอยู่ที่ลำพูนเป็นเมืองเล็กๆ แต่ว่าทำให้เราได้เดินทางไปที่เชียงใหม่เนี่ยง่ายและสะดวกหนทางเนี่ยสบายมากเลยค่ะ รถราก็ไม่ติดด้วย ถ้าคุณตั๊กมีตังค์นะคุณตั๊กจะซื้อเลย แต่อันนี้เราไม่มีนะคะ มีแต่พอที่จะดูแลตัวเองได้เมื่อตอนเกษียณ แต่ว่าถ้าเราอยากจะซื้อหรือ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ ไม่ใช่มีแต่พ่อหลังของพี่หน่อยนะ ก็มีบ้านของญาติพี่หน่อยอีกหนึ่งหลังที่อาจารย์ไปถ่ายทำมา ซึ่งเป็นบ้านพูลวิลล่านะคะ สวยงามมากค่ะคุณตั๊กไปไปไปดูแล้วก็ไปชม และเป็นงานปาร์ตี้ที่พวกเราจัดขึ้นนะคะ ในวันที่เราไปเที่ยวนะ บรรยากาศสุดยอด สระว่ายน้ำนี่สะอาดดูแลอย่างดีนะคะ ก็มีไอการดูแลทางไอการดูแลน้ำรักษาน้ำด้วยเกลือนะคะ ซึ่งเป็นการเจ้าของบ้านน่ะ ท่านเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ในการดูแลบ้านของท่านน่ะ อย่างสวยงาม คุณตั๊กไปทั้งสองหลังประทับใจมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดหรือ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามอาจารย์หรือครูตั๊กได้ หรือก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ตัววิ่งอยู่ข้างล่างนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ค่ะครูตั๊กอยากได้ให้ เอฟ ซี เนี่ยไปดูแล้วก็อาจจะว่าโอ้บ้านนี้สุดยอดจริงๆค่ะ ค่ะสำหรับทริปในการท่องเที่ยวของพวกเรานะคะ วันนี้ตอนนี้เรามาทานข้าวเที่ยงอยู่ที่สุพรรณบุรี เราออกจากที่นู่นแต่เช้าเรามาถึงนี่รถไม่ติดเลยค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ช่วย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ครอบครัวโดโด้พาเที่ยวด้วยนะคะ แล้วก็ครูตั๊กก็ขอบพระคุณเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ดูแลครอบครัวของครูตั๊กแล้วก็มีวันนี้ได้ก็เพราะ เอฟ ซี ที่ให้การดูแลตอบรับแล้วก็ ยินดีสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการครูตั๊กทำแหนมขายก็ช่วยกันอุดหนุนมาทำให้แหนมครูตั๊กเนี่ยลือชื่อไปถึงพังงาตะกั่วป่าสุราษฎร์ ชัยภูมิสกลนคร ทั่วทั่วไทยเลยก็ว่าได้แล้วก็วันนี้ก็มีออเดอร์เข้ามามากมายครูตั๊กก็ถึงบ้านแล้วครูตั๊กก็จะกลับไปทำแหนมเหมือนเดิมนะคะค่ะฝากขอบพระคุณมากนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านและเพื่อนๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะสวัสดีค่ะ
ลม
บ๊ายบาย
บาย
โลครับ
<laughs> อ่าบ๊ายบาย
โลบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย กำลังใจให้ด้วยด้วยนะครับ
เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ